สวัสดีครับ เฮ้ย โอเคเลย เออ จริงครับผม วัวไม่มาเลยวัวน้อยไม่มาเลยเดี๋ยว เออ เออ มานี่มานี่เธอ นอน เบ่งนะครับ เออต่อ โอเคครับ กำลังถ่ายครับตอนนี้เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย มาดูน้าอุ้ยหน่อยครับผม โอ้ย โผล่หน้าในคลิปหน่อย เจ้าของฟาร์ม เจ้าของฟาร์มนั่นเนี่ยเออ คลอดหรือยังนะโอ้ย
น้าอุ้ยพร้อมนานแล้ว
ฮะ
พร้อมตั้งนานแล้ว
เออ
นี่รอที่นี่ยัง
หลอดลี่ไหน
นี่ไง
เออ กินด้วยค่ะ ใช่ค่ะ โอ้โห ดูคอกวัวก่อน เออ ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ ก็
ยาของฟาร์ม
ฮะ ฟาร์มอะไรนะ เธอคู่ไป โอ้โห แต่เรียกว่าตัดต่อไม่ทันเลยตอนนี้เพราะว่าใช่ครับผม ใช่ค่ะตอนนี้ โอ้โห โห ถ่ายสั้นได้ไหมอ่ะได้อยู่นะเพราะว่า ใช่ค่ะ แต่เรียกว่าตัดต่อทำไหมทันอยู่พี่ เอาครับผม นะครับเอาจริง เออ ครับ โอเคครับผม นุ้ยนุ้ย
ครับ
คลอดหรือยัง
ยังใกล้แล้ว
ฮะ
ใกล้แล้ว
ตอนเย็นเหรอ
ตอนนี้แหละ
ฮะ ผม นานสุดเลย
มันกำลังมีอาการไง
เหมือนคุณหมอเนาะ แล้วก็
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ นึกก่อน เออ ครับ นุ้ย
ครับ
นุ้ย เจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์ม ตอบสนองหน่อย
กำลังลุ้นอยู่
นะ
กำลังลุ้นอยู่
ลุ้นอยู่เหรอ
ใช่ เพราะว่า ไม่ออกมาสักทีนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันยังไม่ขี้เลยตอนเนี้ย เขื่อน เออ อืม เออไม่มาก โอ้ย ใกล้ยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้วเมื่อกี้กำลังเบ่งแบบสุด
กินหญ้าไหม
ๆ ไม่กินละ กินฟางนิดนึง
เออ
กินฟางนิดนึง
เออ โอ้โห ไปก่อน
มันอาจจะตัวใหญ่เนาะพ่อเนาะ
ไปดีกว่า เดี๋ยว
ลูกอะ
ครับผม ครับ โอเคครับผม อ่ะ มาแล้วยังนะครับผม สวัสดีครับ อยากจะมาเล่าถึงเมื่อคืนนะครับผมที่ ถ่ายคลิปนะครับผม บัวที่บ้านเรานะครับผม นี่ถ่ายอยู่ณตอนนี้เพราะว่า วัวบ้านเราหรือว่า มันชื่อหลอดลี่ใช่ไหมหลอดลี่ อีหลอดอีหลอดอีหลอดนั่นแหละ อีหลอดนะครับผม ถ่ายทันอยู่นะถ่ายทันอยู่นะเพราะว่า มันชื่อหลอดลี่ครับผมหรือว่า อีหลอดศรีสะเกษนะครับผม คลอดแล้วเรียบร้อยครับตอนเมื่อคืนครับผม ถ่ายทันไหมถ่ายทันอยู่นะเพราะที ตอนไม่ทันนะครับผมโอ้ ก็ มันชื่อหลอดลี่ครับผมหลอดลี่ศรีสะเกษนะครับผมก็ ตอน <laughs> ตอนถ่ายคลิปตั้งกล้องแบบนี้ขออภัยด้วยครับก็ ตอนนี้เราถ่ายทำที่บ้านตัวเองตอนนี้ คือ เมื่อคืนขอโทษทีนะครับที่ถ่ายไม่ทัน ต้องมาถ่ายหน้าตัวเองล้วนเลยเพราะว่าที ถ่ายวัวไม่ทันนะครับผม ต้องถ่ายหน้าตัวเองตอนตื่นนะครับผม ต้องตั้งกล้องก่อนถ่ายนะครับผมแล้วก็ ถ่ายที่บ้านเลยนะครับผม โอเค thank you thank you ที่ถามมาก คือ ผมถ่ายไปแล้วบางส่วนนะครับผมแต่ว่า ถ้าอยากจะฟังผมเล่าก็ไม่เป็นไรนะวันนี้ เล่าต่อได้นะผมเล่าต่อได้ คือ ปกตินะครับผม เล่าต่อได้ใช่ไหม เล่าต่อได้ครับผมก็คือวัวเนี่ยคลอดลูกแล้วจ้าเฮ้ดีใจยกใจเลยนะผม ก็ ตอนนี้วัวหลอดลี่ตอนเนี้ยคลอดเรียบร้อยแล้ว ตอนเมื่อคืนตอนปีใหม่นะครับผม ตอนนี้นะครับผม น้องหลอดลี่ของเรา ตอนนี้น้องหลอดลี่หรือว่าอีหลอดของเรานะครับผม มันชื่อว่าอีหลอดนะครับอีหลอดเข้าใจผิดอีหลอดนะครับผม อีหลอดตอนนี้คลอดลูกแล้วจ้าเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วจ้า จนมีลูกแล้วนะครับผมแล้วก็ ใครที่ถ่ายคลิปตั้งแต่เมื่อคืนแหละอันนั้นเข้าใจผิดนิดนึงก็เลยมาถ่ายหน้าตัวเองก่อนเพราะว่า ต้องมาถ่ายตอนนี้แหละแล้วก็เริ่มตัดเลยนะครับผมตัดเลยนะครับผม ก็ เล่าแค่นี้นะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะเล่าเยอะเกินไม่ได้นะครับผมก็เลยถามว่า หลอดลี่หรือว่าอีหลอดศรีสะเกษนะครับผม คลอดลูกแล้วจ้าคลอดตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผม ลืมไปเลยว่าเมื่อคืนเนี่ย ผมนี่หลับเลยนะ นอนหลับเลย หลับนี่หลับจนตื่น5 ทุ่มเอาจริง จนเห็นรกวัวเอาจริง โอ้โห เอาจริง คือ คลอดตั้งแต่เมื่อคืนเว้ยเมื่อคืนตอนปีใหม่เว้ย นี่กูต้องไปนอนต่อข้างบนละตอนเนี้ย นี่ต้องไปนอนข้างบนแล้วตอนเนี้ยเอาจริง ต้องเตรียมถ่ายต่อเนี่ยวันเสาร์ที่จะถึงเนี้ยแล้วก็ต้อง ถ่ายต่อแล้วต้องตัดคลิปวันนี้ โอเค ไม่รอแล้วนะ บ๊ายบาย เราแค่นี้แหละเดี๋ยว มันจะเยอะเกิน บ๊ายบายทุกคน ฮัลโหล โพหน่อย น้อย น้อย โอ้ปกติ
อ้าว อยู่ไหนอ่ะ
นี่อยู่ในกล้องแล้วเนี่ย นี่ถ่ายใหม่อีกรอบแล้วเนี่ยเพราะบางทีเจอปัญหา
ครับนี่เต็นท์นี่ถ่ายเต็นท์เนี่ย
ไป ครับ ปัญหาเกิดแล้วครับผม เล่าก่อนเล่าในคลิปก่อนบางทีเจอปัญหาครับผม ยายไหมด่าเยอะครับผม
โอ้ยอย่าพูดเยอะใส่เข้าไปในนั้นสิ
ใส่สับประสนเยอะมาก สัปดาห์เยอะอยู่แล้วก็เลยต้องตัดคลิปแม่งไปเลยตอนนี้ต้องมาถ่ายใหม่อีกรอบครับผม
กางเต็นท์เฝ้าวัวเลย
ครับ แล้วเราไปนอนที่ไหนครับผม
นอนบนบ้าน
บนบ้าน
ดึกๆก็ขึ้นไป
ผมนี่นอนตอน5 ทุ่ม นอนแล้วตื่นตอน5 ทุ่มพอดีแล้วเป็นไง ปัญหาเกิดแล้วครับผม ตอนอัพโหลดยังไม่เคยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นแบบนี้นะครับผม โอ้ยปัญหาเกิดแล้ว ปัญหาเกิดแล้วครับผม นี่ว่าชิบหายหมด ชิบหายหมดทุกช่องเลยปัญหาคือมัน
อืม อืม
<laughs> ความหายนะเกิดแล้วนะครับผม เกิดที่ช่องเราเนี่ยแหละเอาจริง โอ้ยปัญหานี่คือเล็กน้อยแก้ไขได้ครับผม <laughs> เดี๋ยวเอากล้องหน้าย้ายกล้องหน้ามาถ่ายดูก็ได้ นี่ คลอดแล้วนะครับผมตอนประมาณ นี่ ประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่มตรง5 ทุ่มก็ตื่นแล้วตอนนี้ ผมตื่นตอน5 ทุ่มพอดี5 ทุ่มนี่ตื่นพอดีนะ ให้ตานวดเลย นี่ดูหน้าผมก่อน นี่ไง ตื่นก่อนเลยเอาจริง5 ทุ่มมาตื่น แต่ผมนอนน่ะนอนห้องยายหมายเลย นอนห้องที่คนด่าเก่งที่สุด รู้ไหมด่าเก่งเป็นใครยายดีปะแดง ด่าเก่งสุด ยายลีปะแดงอ่ะด่าเก่งสุดนะครับผมเยี่ยม สุดยอดของความด่าเก่งโอ้จริง
ปีหมายแพ้เหรอ
แพ้ดิพี่ด่าเก่งสุดเพราะว่า ยายไหมก็สุดยอดสุดแล้วเอาจริง ไม่มือแล้ว <laughs> เดี๋ยวนะดูแค่นี้ก่อน ไป จริงครับผม นะครับผม นี่คือมันหัวโลกมากเลยตอนนี้ นะครับผม โอ้ ขอนอนเนิ่นนี่นึง นะครับผมโอเคครับ โอเคครับ จริงๆต้องตัดแล้วนะครับผม โหต้องลบคลิปออกต้องทำใหม่หมดเลยนะผม ปัญหาเกิดแล้วนะผม ปัญหาได้เกิดขึ้นแล้วนะผม ถูกแก้ไข จริง นะผม ครับผม ครับผม เฮ้ยเป็นไงบ้างแก้ไขปัญหาถูกแก้แล้วเป็นไงบ้าง น้อย น้อยน้อย ปัญหาถูกแก้แล้วเป็นไงบ้าง น้อย
แก้ไขแล้วดีมาก
ถูกแก้แล้วเพราะบางที
อ้าว
เออ เออ
อยู่ในเต็นท์นะหนาวนะวันนี้หนาวอากาศหนาว
อยู่เต้นเหรอวันนี้
ใช่
ก็ปัญหาถูกแก้แล้วนะผม มาแล้วว่ามีขี่ม้าขาวมาช่วยแล้ว
ฮะ
ขี่ม้าขาวก๊อบก๊อบก๊อบมาช่วยแล้ว
ขี่ม้าขาว
พระเอกขี่ม้าขาวมาช่วยแล้ว แก้ทันนะเนี่ยเพราะว่า โดยตัวเองเนี่ยล้วนๆเลย บายแค่นี้นะเดี๋ยว ตัดแล้ววันนี้